สวัสดีครับ มื้อนี้เราก็สิพามา มาปลูกหยังน้อนี่น้อ
ปลูกตะไคร้ค่ะ
โอ้ ตะไคร้เนาะ
จ้ะ
อ่า ปลูกตะไคร้ เพราะว่าตอนนี้ตะไคร้เรา
ตะไคร้ ผล
แตกหัวหลายแรงแม่นบ่
แม่นหลาย
หลายก็เลย
เป็นร้อยกอเลยปลูกอยู่เดียวนี่
<laughs> บัดนี้ก็เลยเอามาปลูกอยู่นี่เพื่อหยังล่ะบัดนี้
อ่ะเพื่อได้ใส่ได้สอยในวัดในว่าก็เหลือกะ
อืม เทิง เทิงดินมันนี่นำเนาะ
ดินน่ะเสียใส่เสียยึดนาดินน้ำจักหน่อยนะ
อืม เราก็เลยมาขยายปลูกรักษาหน้าดินไว้นำ
จ้ะ รักษาหนาดินน้ำจักหน่อย
อ่าเป็นการขยายหัวขยายหน่อมันนำ
จ้ะ ไว้ถ้ากินถ้าใส่น้ำ
<laughs> ตอนแรกก็บ่ เอามาสองกอหนึ่งแม่งมายายออกบัดนี้ เกิดบักอย่างหลายเลยนะ
บักอย่างงามเลย
อันนี้อีกว่าเดือนหนึ่งก็สิงามคักแล้วเนาะ
นั่นแหละหมูปลูกก้อนน่ะมันงามแล้วหาหมูปลูกก้อนหาหมูผลงดก้อน
โอ้ ขนาดบ่กี่มื้อเนาะ
เกือบร้อยกอพุ่นเด้เกี่ยวก้อนหั่นน่ะ
ได้อีกจักเดือนหนึ่งผู้ใดอยากได้ก็
มาเลย
ติดต่อมาเลยนะ <laughs> อยู่พี้ล่ะวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบง
เขามาเบิ่งได้เลย
นะ อยู่ที่
บ่ว่า
ตำบลขามเรียง อำเภอกันทรวิชัย
บ่ว่าเดี๋ยวบ่ว่าคาบ่ว่าตะไคร้ล่ะ
มหาสารคามผู้ใดอยู่ไกลมาได้เด้อ
มีหมดล่ะ
บรรยากาศก็ดี นี่
มีให้เบิ่งหมด
บรรยากาศทาง
มาเลย
หลังวัดนะ นี่ ปลูกตะไคร้ ทางพู้นมีฮอดต้นยาง ยาง
ข้าวโพดมันกำลังเกิด
ยางนานะ
แม่นหมด
อันนี้ก็ปลูกเบิดนี่ เป็นแถวแต่ว่าเป็นดอกปีบบัดนี้แล้วก็ออกเป็นอุโมงค์เลยนะ ทางพู้นก็ย้าย อั่น ข่าเดะเนาะ
ค่ะ
ย้ายข่ามาปลูกคือกัน เพราะว่ามันแตกหน่อแตกหัวออกบักหลายเลย
หลาย
ไผอยากได้ไปลวกกินก็มาขุดเอา <laughs> เออ
บนบนนั่นบนรอดหรอก
มาขุดเอาเลยมีแต่หัวงามงามนะ ข่าตะไคร้เต็มเลยนะ ทางพู้นเป็นกล้วยน้ำว้า มียางนาพร้อม อีกจักปีหนึ่งก็
ค่ะมีหมดละ
เอา เชื้อเห็ดมาหดอีกก็สิได้เป็นตาได้กินอยู่ดอกเนาะ <laughs> อ่า นี่เราก็สิปลูกอยู่บริเวณริมสระหน้าดินตรงนี้นะ นี่นี่นี่เห็นบ่ เวลาฝนมันมานี่ ดินมันก็สิลงมาจั่งซี้นะครับ เฮ็ดให้ เอ่อ ขอบสระเราเสียรูปเสียทรงไปก็ต้องมาปลูก เราบ่มีหญ้าแฝกเราก็เอาตะไคร้นี่ล่ะ <laughs> ปลูกเพื่อ อ่า รักษาหน้าดินไว้ เทิงปลูกไว้กินพร้อมนะ ปลูกไว้กินรักษาหน้าดินไปนำนะครับ อันนี้ คือบรรยากาศ โอ้ มื้อนี้บรรยากาศดีฝนก็บ่ตกเดะนี่ ลมดีนะ เพราะว่าตกมาหลายมื้อแล้ว อ่า ตกมาหลายมื้อแล้วนี่ ปลูกได้สามแถว สามแถว นี่นะครับ อันนี้สระเราขุดแต่งสระใหม่ ถม ถมสระนำครึ่งหนึ่งนะ แต่ว่าดินบ่ทันเข้าที่ปานใดมันก็ไหลไปนำน้ำ เดี๋ยวเรามา อ่า โยมเพิ่นสิมาแต่งให้ใหม่อยู่นะ อันนี้ก็คือ การปลูกตะไคร้เนาะ มื้อนี้มาปลูกตะไคร้กันนะ ปลูกตะไคร้แล้วก็ปลูกข่าพู้นทางพู้นนะ เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นตะไคร้เอามาให้เบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวสิจั่งสิพาไปเบิ่งข่าว่าหลายปานใดนะ ต่อจากเมื่อกี้นะครับ ที่เราปลูกตะไคร้ไปนะ อันนี้สิเป็น อ่า ต้นดอกปีบ เราปลูกคู่กันเลยนะครับ คู่กันสองข้างทาง เดี๋ยวมันใหญ่มันก็สิเป็นอุโมงค์ดอกปีบ หรือว่าอุโมงค์กาสะลองนะครับผม ส่วนฝั่งนี้เรากำลังเอาหน่อไม้มาปลูกนะครับ เพื่อให้เป็นกอ แล้วก็ตรงนี้สิเป็นข่าที่บอกไปใน อ่า ต้นคลิปนะครับ นี่คือข่าเราเอามาขยายเด้อ ตอนแรกเอาไปปลูกอยู่อีกฝั่งหนึ่ง มันออกหลายแล้วนะครับ ก็เลยเอามาขยายไว้ทางพี้เนี่ยนะครับ บักหลายกอเลยคาดว่าอีกบ่เกินสามอาทิตย์นะก็สิติด แล้วก็ปลงหน่อไม้ออกมาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ได้หลายหน่อเลยนะ ให้เบิ่งยาวๆเลยนะครับว่า อ่า สวนพอเพียงเรามีหยังแหน่นะครับ มีข่า มีรากสามสิบนะ มีอ้อย มีกกบักม่วง มีบักพร้าวน้ำหอมแคะพร้อมนะครับ อันนี้เขาเอิ้นหยัง ต้นผงชูรสมั้ง <laughs> เห็นเขาพาเอิ้นว่าต้นผงชูรส แต่มันคือต้นหยังก็ทางการบ่แน่ใจเนาะ นี่พู้นน่ะป่าข่าเต็มเลยนะครับพู้น นี่กล้วย อ่า น้ำว้าเนาะ กล้วยน้ำว้าเราก็แตกหลายหน่อแล้วนะครับ นี่ปลูกเป็นแบบผสมผสานเลยนะครับ มีซุอย่างซุแนวนะ อ่า บักม่วง ข่า กล้วยนะครับ ยางนาอาจจักปีหนึ่ง อ่า ปีหนึ่งจั่งเบิ่งว่าคันมันเริ่มติดแล้วเราก็สิเอาเชื้อเห็ดมารดอีกเทื่อหนึ่ง เพราะว่าในนี้เพิ่นก็ผสมเชื้อเห็ดมาให้แล้วนะครับ นี่ยางนาประมาณสี่สิบกว่าต้น แล้วก็ข่า กล้วยน้ำว้านะ โซนนี้สิเป็นกล้วยน้ำว้า แต่ว่าอยู่สวนพอเพียงฝั่ง อ่า ทิศตะวันออกสิเป็นกล้วยตานีนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ เรามีกล้วยอยู่ประมาณสาม สามสายพันธุ์ สี่สายพันธุ์นะครับ ที่เอามาปลูกไว้ เทิงมีโยมเอามาถวายนำก็เอามาปลูกนะครับ นะ นี่ก็คือ อ่า บรรยากาศของสวนพอเพียงวัดสว่างมงคลนะครับ เป็นเกษตรวิถีพุทธแบบเกษตรผสมผสานนะครับผม ผู้ใดอยู่ใกล้หรือมีโอกาสเดินทางมาทางสารคามก็แวะมาเยี่ยมชมวัดน้อยๆทางมมส มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้นะครับ นะ เป็นวัดน้อยๆแต่ว่าก็อบอุ่นนะครับผม นี่คือบรรยากาศยามแลงๆนะครับ อ่า ไว้โอกาสหน้าสิอัปคลิปมาให้เบิ่ง อย่าลืมกดติดตามเด้อ กดกระดิ่งพร้อมสิได้บ่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ